อันไฟแสงอาทิตย์ไปแจ้งว่า เมื่อคืนนี่บ่แจ้งจักเทื่อ เพราะว่าผ่านเขาเดือน
โอ้ย จบเบิ่งอร่อย
เออหารู้แล้วบ่เนี่ย
สวย คิดว่าเป็นคนตลก พอพอมองกระจกอ่ะเป็นคนตลก <laughs> สวยแล้วยังตลกอีกด้วย ใครมองว่าสวยกับบอแมนอีหลีสวยก็นี้ก็มีอีกไหม
ยาขา
ใคร ที่ตัดแต่ ตัดแต่ ตัดแต่
ขา ขาตาจุดเนื้อเหียนเจ้
ขอกินนมแต่ว่าซิงตาว่าเบิ่งข่อยยานข่อยให้อยู่ฟอง
ตายมันตกสิ
บ่เผ็ด โอ้ โอ้ย มันเห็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 น ให้ดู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 หมีมาแล้วหมูหมูหมูมาหมูมาเออเห็นไหมในในกระจก มีไหม เห็นไหม
ขาตาจุด ไปแต่
<laughs>
ขาเหียนเหียนเนี่ย
ขันเขียวขันเขียว
นี่นี่จ้ะ
ไหนปอกให้ยายกินหน่อยได้ไหมลุงปอกได้ไหม ปอกให้ยายหน่อย เออ โอ้ยหน้าตาปอบอกสมไหมอุ้ยเก่งจัง โอ้โหทำไปด้วย
ตาย
อ๋อเก็บปอบอกสมก็ได้กินแล้วต้นนี้ไหม
ตายแล้ววันนี้ ตาเมาเมาเฮียใช้วันนี้
ทำหน่อยทำให้ยายดูซิหนูทำได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ก็เอ๋ยกอ ขอไข่ใน อวย ขอไข่ใน
แล้ว
ขอขวดของ คอควายเข้าคอระฆังข้าง
ครับ
งองูใจ
ค่ะ
จอจานใช้
ด
ชอชิงตี
ดัง
ชอช้างวิ่ง
หนี
เออคู่
กัน
แม่แอนอระ
ดีดี
พ่อบอยสิริ
ใจดีดี
<laughs> ใจดีๆ มายายแกะมายายเอานี่ไปปูให้ยายก่อนไม่ไหวแล้วยายง่วง ไปขึ้นไปกินบนโซฟานี้ไป อึบ ขึ้นมา อึบ
หาแม่แล้ว
ยายจะได้เอาผ่านอันที่ยุอูมาบ้างที่เป
เขาเขาไว้ในบ้าน
ว้าย มันมีผ้าปูตรงเนี้ยของยายด้วยนี่ เด็กน้อยนอนน่ะทั้งสองผืนเลยจนไปยุคุณหมด ไม่งั้นดิโซนนี่ได้ป่ะเนี่ยยายขอจะทางนี้ใส่เจ้าเลย ว่างว่างว่าง
โอ้ยข่อยหนาวพัดลม ข่อยยังหนาวขึ้นนี่แหละนี่ หนาว
เพราะว่าทั้งหัวนี่มันเปียกข่อยจะเอาทั้งเหนียวใส่ทั้งนี้เจ้า
เปียกเขาก็พักไก่ตัว
มันสอดเลยจ้ะคุณยาย
ฮะ
มันสอดเลย
สอดหยัง โอ้มันสอดกันมันน่ะนะ เห็นได้ถึง
เฮ้ยขอจะเฮ็ดให้อยู่นี่เด้ นี่เพราะว่าเจ้านอนมาถึงพี่
โอ้ยกูบ่หอดจะเคลียร์ดอกละ
เจ้านอนทางคุณเพราะว่า เพราะว่ามันเปียก
กูนอนทุรตีน ตุ้ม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 โอ้ยโอ้ยบ่มึงแม่งลิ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 ง ลิงตัวเล็กตัวใหญ่
ไปเอาแม่เจ้า
ลิงฮะเอ๋เดียว
ยาย ไปเอาเจ้าพาปู
ใครมา
อันนี้เหม็นขี้ พาขี้ที่เจ้าออกไปไว้ภาษาเนาะ
ยายไปเอาผัก
โอเคเดี๋ยวยายแตนปิดไลฟ์นะคะพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
อยู่ไปไม่ดี
ไอทิศคอย ไอทิศเจ้าโหโหโหไปแล้ว นี่ นี่ทิศเจ้า ไอทิศเจ้าอยู่นะไม่บี เขาไม่ชอบกล้อง จ้าเพิ่นเนี่ยลูกหลานลูกหลานจ้าแม่ เพชรจ้า
คุณออมเนี่ยว่าหันเรา
เพชรจ้าอ่าจ้าแม่จ้าก่อนจ้าก่อนยายจังสีกินจ้าก่อน
แต่ว่าเก็บไปเลยละเก็บไปเลย
จ้า เอ้โอ้ย
ใส่ถังไว้เนี่ย ลุกเลยสิเป็น
แม่มันทำไมมันไอ้เรื่องนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้แม่แม่ดำๆนี้คืออะไร แม่ไม่ได้เอาผ้าปูเหรอ ทุกวันเอาผ้าปูไหม